สวัสดีครับนักเรียนครับวันนี้พบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เป็นหน่วยการเรียนรู้ที่2นะครับความสำคัญของพระพุทธศาสนาที่ช่วยเสริมสร้างความเข้าใจอันดีกับประเทศเพื่อนบ้านนะครับเป็นอันที่ทราบรู้กันนะครับว่าประเทศไทยครับอยู่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับซึ่งมีรวมกันตั้ง10ประเทศนะครับ10ประเทศเนี่ยไปดูอีกก็จะโอ้โหวาไรตี้ในความแตกต่างในด้านต่างๆนะครับทำยังไงถึงจะอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขนะครับตัวชี้วัดที่เราจะคุยกันวันนี้นะครับคือตัวชี้วัดที่2 1.1 นะครับมาตรฐานที่2/2นะครับว่าด้วยเรื่องของการวิเคราะห์ ความสำคัญนะครับ ของพระพุทธศาสนาหรือศาสนาที่ตนนับถือที่ช่วยเสริมสร้างความเข้าใจอันดีกับประเทศเพื่อนบ้านนะครับช่วยดูพิจารณา สไลด์นี้หน่อยครับ ซอยนี้ชื่อซอยบันเทิงโสดครับซอยบันเทิงโสดนี่อยากอยู่ไหมฮะนะครับโสดตะแปลว่าฟังนะครับหนึ่งนะครับซอยนี้มีบ้านอยู่4หลังมีพฤติกรรมดังนี้ครับบ้านหลังแรกมีรถหลายคันชอบจอดรถนอกบ้าน แน่นอนนะครับซอยแคบๆที่มีใครชอบจอดรถนอกบ้านจะเกิดอะไรขึ้นจินตนาการออกใช่ไหมนะครับ2นะครับบ้านหลังที่2ครับถัดจากบ้านหลังแรกนะครับบ้านหลังนี้เป็นโรคนอนไม่หลับครับวัยรุ่นเยอะนะครับดึกๆชอบเปิดเพลงฟังเสียงดังโวยวายนะครับ บ้านหลังที่3ครับ ขายอยู่ หลังที่4ฮะเป็นบ้านที่ไม่พูดคุยกับใครเลยครับวันๆเงียบๆเปิดเข้าเปิดออกนึกว่าผีสิงนะฮะส่วนหลังสุดท้ายครับชอบนินทาคนอื่นในซอยเสมอนะครับพูดง่ายๆก็คือว่าทุกบ้านไม่ต้องไปเปิดประตูหากันครับเดี๋ยวบ้านหลังที่5จะไปคุยกับทุกคนเองในเรื่องไม่ดีของแต่ละหลังนะครับคำถามครูถามอย่างนี้ครับ ถ้านักเรียนมีบ้านว่างอยู่หนึ่งหลังหลังนี้ขายให้ถูกๆซื้อไหมฮะ อยู่ไหม นักเรียนก็จะบอกว่าซื้อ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 แล้วปล่อยเช่าต่อใช่ไหมหรือยังไงซื้อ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 แล้วเลี้ยงหมาเลี้ยงกาเลี้ยงไก่ให้มัน บันเทิงขึ้นไปอีกนะครับหรือยังไงครับไม่ซื้อหรอกจ้างให้ก็ไม่ซื้อให้ฟรีไม่เอาเลยนะครับก็แล้วแต่นานาจิตตังนะครับแต่สิ่งที่เราเห็นตรงกันน่าจะเป็นเรื่องที่ว่าซอยนี้น่าจะมีปัญหาเรื่องการอยู่ร่วมกันอย่างแน่นอนใช่ไหมครับเพราะดูแต่ละคนเนี่ยไม่ได้หยุดพฤติกรรมของตัวเองแค่ขอบรั้วบ้านเลย มีพฤติกรรมอะไรบางอย่างที่ออกมาจากรั้วบ้านตัวเองตลอดเลยนะฮะแล้วไอ้พฤติกรรมเหล่านั้นเนี่ยมันกลับสร้างความเดือดร้อนหรือมีผลกระทบกับคนในซอยนะครับฉะนั้นเนี่ยครูว่าไม่ว่าคำตอบเราว่าเราจะซื้อไม่ซื้อเนี่ยแต่ความสิ่งที่เราเห็นตรงกันเนี่ยน่าจะเป็นประเด็นนี้มากกว่านะครับอ่ะฉะนั้น ทำยังไงอาเซียนถึงจะไม่บันเทิงเหมือนซอยบันเทิงโสดอย่างนี้นะครับทำยังไงดีนะครับช่วยคิดนิดนึงนะอ่ะมาเลยครับคำถามต่อมาครับถามว่าเพื่อนบ้านแบบไหนชุมชนจะน่าอยู่ครับ กลับไปดูเพื่อนบ้านของเราสิว่าเพื่อนบ้านเราเป็นเพื่อนบ้านแบบไหนเราอยู่แล้วมีความสุขหรือเปล่าหรือว่าเพื่อนบ้านเราไม่ค่อยมีความสุขถ้าเป็นแบบตรงข้ามน่าจะดีนะอะไรอย่างเงี้ยแบบไหนดีครับ แบบไหนดีครับมีอาหารเย็นมาแบ่งเราทุกวัน มีเรื่องของบ้านอื่นมาคุยกับเราทุกเช้าหรือยังไงฮะหรือคอยไปเก็บของที่เราไม่ใช้ออกจากบ้านเราตอนเราไม่อยู่วงเล็บขโมยนั่นเองนะฮะแบบไหนดีครับ โอเค ตอบมาแล้วนะครับครูเชื่อว่าน่าจะอยู่ใน3ประเด็นนี้แหละก็คือ 1 บ้านที่เอื้อเฟื้อเกื้อกูลกันนะครับคอยดูแลเอาใจใส่กันเผื่อแผ่นะครับช่วยเหลือซึ่งกันและกันบ้านหลังที่2นะครับที่ควรจะมีคือบ้านสามัคคีฮะร่วมมือร่วมใจกันนะครับในการแก้ปัญหาต่างๆในชุมชนนะครับและสุดท้ายก็คือชื่นชมรักใคร่กันต้องไม่มีการนินทาให้ร้ายกันนะครับจะมีความสุขมากๆนี่น่าจะเป็น3แบบของเพื่อนบ้านที่เราอยากจะอยู่ด้วยมากที่สุดจริงไหมครับกลับมาพิจารณานิดนึงนะครับ บทนี้เราว่าด้วยเรื่องของหลักธรรมที่ทำให้อาเซียนหรือเพื่อนบ้านเนี่ยอยู่ร่วมกันได้เพราะเมื่อเราดูจากแผนที่ครับเราพบว่า Southeast Asia หรือเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยนะครับมีสภาพความต่างทางสังคมมากครับเขาบอกว่าในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยวาไรตี้สุดๆเลยนะฮะศาสนาก็มีครบตั้งแต่คริสต์ของฟิลิปปินส์ใช่ไหมฮะ อิสลามของอินโดนีเซียนะครับมาเลเซียนะครับไทยของพุทธนะครับลาวเวียดนามเป็นขงจื้อนะเวียดนามนะฮะสิงคโปร์ก็ขงจื้อใช่ไหมคะแล้วยังมีติมอร์เลสเตอีกนะครับเพิ่มขึ้นมาอีกโอ้หลากหลายเลยนะครับแล้วยังมีพราหมณ์ฮินดูในเกาะบาหลีของอินโดนีเซียอีกด้วยนะครับสภาพสังคมแตกต่างมากมายทำยังไงให้ความต่างนี้สามารถอยู่ร่วมกันได้ครับ ประเด็นที่1นะฮะควรทำยังไงดีนี่ธงชาติขึ้นเรียบร้อยธรรมะมีคำตอบครับเราไม่สามารถจะไปเอาหลักธรรมคนอื่นมาใช้ได้นะครับไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะแต่เราไม่มีความรู้จักมากพอใช่ไหมแต่เราอ่ะเป็นเมืองที่มีพระพุทธศาสนาอยู่อย่างยาวนานใช่ไหมครับอันนั้นเนี่ยสิ่งที่เราจะทำได้ก็ต้องสอดคล้องกับหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาอยู่แล้วนะครับคำถามก็คือธรรมะมีคำตอบแล้วหลักธรรมไหนล่ะที่จะทำให้เราอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขในฐานะประเทศที่นับถือพุทธอ่ะเราควรจะใช้หลักธรรมอะไรมีอะไรบ้างฮะ เมตตาธรรมค้ำจุนโลกอริยสัจสี่เกี่ยวไหมเกี่ยวไหมลองดูนะฮะ เชื่อไหมครับนักเรียนครับพระพุทธเจ้าได้สอนเราเกือบทุกเรื่องแม้แต่เรื่องทำให้เกิดความสามัคคีและความรักใคร่กันอาจจะไม่เกี่ยวกับอริยสัจเลยก็ได้แต่ก็ยังมี how to ของเรื่องนั้นอยู่นะครับฉะนั้นธรรมะบอกเราเกือบทุกเรื่องครับธรรมะเป็นลายแทงชีวิตเราได้เลยนะครับสิ่งแรกที่ควรจะมีคือ6ข้อที่เรียกว่าสารณียธรรม6ครับ สารณียธรรม6คือความปรารถนาดีเอื้อเฟื้อเกื้อกูลต่อกันคำถามคือมี6ประการที่ต้องเกิดนะครับที่จะต้องเกิดกับสารณียธรรม6ได้แก่นะครับ 1. เมตตากายกรรม 2. เมตตาวจีกรรม 3. เมตตามโนกรรม 1 2 3 เป็นคำคำเดียวกันครับคือเมตตาแต่แสดงออก3ทางด้านกายด้านคำพูดและก็ความคิดในใจนะครับกลับมาย้อนดูข้อแรกง่ายมากใช่ไหมครับเมตตากายกรรมคือแสดงออกซึ่งความเป็นมิตรต่อภายนอกเพื่อนภายนอกประเทศเพื่อนบ้านต่างๆนะครับอันนี้เรื่องที่1ต้องแสดงออกอย่างรักกันนะความเป็นมิตรนะครับอันที่2เวลาจะพูดอะไรอย่าทำร้ายจิตใจเพื่อนนะครับพูดอะไรก็พูดให้เพื่อนได้เกิดความ รู้สึกดีๆนะครับเกิดกำลังใจนะครับไม่ใช่ไปตัดพ้อต่อว่าเขานะครับอันที่3เลยก็คือเมตตามโนกรรมพยายามคิดในเรื่องดีๆของเพื่อนครับอย่าไปคิดอะไรที่แบบเรื่องแย่เรื่องไม่ดีนะครับเฮ้ยสมัยอยุธยากับพม่าเราเคยรบกันนะก็คำค้ามันไปก่อนนะครับเรามามองเจตนากันช่วยกันนะครับ นะครับดังนั้นเนี่ย3ข้อแรกคือความเมตตา3ด้านคือกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมนั่นเองง่ายไหมง่ายแหละเราเป็นคนดีนี่นะฮะไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้วดู3ข้อหลังดีกว่า3ข้อหลังครับ ถ้ามีความเมตตาแล้ว step ต่อไป4 5 6คนมีอะไรนะครับ1ครับสารณโภคีหัดแบ่งปันกันบ้าง ตอนเราเป็นนักเรียนตอนเราเรียนในห้องเรารู้สึกยังไงครับเวลาเราลืมยางลบแล้วเพื่อนให้ยืม เรารู้สึกดีใช่ไหมพอยืมเสร็จทำไมฮะเก็บใส่กระเป๋ากลับบ้านไปเลยอันนี้ไม่ใช่ละอันนี้ไม่น่าจะถูกนะครับอันนี้เพื่อนให้เรายืมอะไรเราก็รู้สึกดีใช่ไหมเพื่อนมีน้ำใจต่อเราใช่ไหมเพื่อนมีขนมแบ่งให้เรากินตอนเราอยู่อนุบาลแล้วก็แบบจำจนถึง โอ้ถึงเราโตเรียนมหาลัยเลยนะอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับอันแรกต้องแบ่งปันผลประโยชน์ก่อนนะครับก็อย่างงกอะเอาง่ายๆนะครับอันที่2ศีลสามัญญตาครับศีลสามัญญตาคืออะไรครับก็คือมีศีลให้เสมอกับเพื่อน ศีลให้เสมอกับเพื่อนเนี่ยคือถ้าเพื่อนเนี่ยทำตัวดีมีศีล5เราก็ต้องทำตัวดีมีศีล5นะเพราะอะไรครับเขาบอกว่าถ้าศีลเสมอกันถึงจะคบกันได้ถ้าศีลไม่เท่ากันเนี่ยใครมากกว่าน้อยกว่าอะไรยังไงเนี่ยฮะมันก็จะดึงดูดคนประเภทเดียวกันเข้ามาเสมอฉะนั้นเนี่ยถ้าเราอยากให้เรามีเพื่อนที่ดีเราก็ต้องทำตัวให้ดีครับเพราะคนที่ดีอ่ะก็จะได้คบกับคนที่ดีเสมอนะครับมันจะดึงดูดเข้าหากันนะ สุดท้ายเลยก็คือทิฏฐิสามัญญตาครับคือมีความเห็นตรงกันความมีความเห็นตรงกันเนี่ยนะครับมันไม่ได้เกิดจากปุ๊บปั๊บแล้วเห็นตรงกันหรอกแต่มันเกิดจากการพูดคุยปรึกษากันเป็นประจำครับเพื่อหา แนวร่วมหาข้อสรุปร่วมกันนะครับฉะนั้นเนี่ยการที่พูดคุยปรึกษากันอยู่เรื่อยๆจะทำให้เกิดความเห็นตรงกันในแง่ที่ว่าได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นต่างๆข้อดีข้อเสียมุมมองต่างๆครับเกื้อกูลกันแล้วก็เกิดความสรุปร่วมกันฉะนั้นเนี่ยสังเกตไหมครับเราทะเลาะกับเพื่อนเพราะอะไรครับเพราะเราเห็นไม่ตรงกันนั่นเองฉะนั้นถ้าเกิดเราได้คุยกันพูดคุยกันอย่างจริงใจเปิดอกแล้วก็เมตตาต่อกันนะครับมันก็จะทำให้ความเห็นต่างๆของเรากับเพื่อนเนี่ยไปด้วยกันได้แล้วการทะเลาะเบาะแว้งระหว่างเพื่อนเนี่ยก็จะน้อยลงนะครับฉะนั้นอันนี้น่าสนใจมากนะครับ6ข้อง่ายๆสบายๆเริ่มต้นด้วยเมตตาจบท้ายโดยคุยกันบ่อยๆต่อมาฮะช่วยคิดหน่อย แดงกับเขียวทะเลาะกันบ่อยครั้งครับบ้านอยู่ใกล้กันสนิทกันมาแต่เด็กเลยนะครับปั่นจักรยานอยู่ในซอยด้วยกันเนี่ยแหละ แดงกับเขียวนี่ทะเลาะกันบ่อยมากจนคนปวดใจคือดำฮะดำบอกว่าโอ้โหเหนื่อยเหลือเกินต้องมาคอยไกล่เกลี่ยแดงกับเขียวว่าโอ้โหอย่าทะเลาะกันนะอย่าตีกันนะคำถามฮะ ถ้าสมมุติเรารู้จักกับดำบังเอิญไปรู้จักกับดำนะครับแล้วก็ สนิทกับดำมากเห็นดำหน้าตาเคร่งเครียดตลอดว่าเพื่อนชอบทะเลาะกันเราจะแนะนำดำยังไงฮะให้ดำไปจัดการกับแดงกับเขียวให้เข้าใจซึ่งกันและกันได้ เราจะแนะนำดำยังไงครับ มีอะไรฮะ เลิกคบกับมันไปเลยโอ้อันนี้ไม่ดีนะครับอันนี้มันน่าจะไม่ใช่ทางออกที่ ประนีประนอมเท่าไหร่นะฮะไม่น่าจะโอเคเนาะยังไงฮะเลือกเอาระหว่างแดงกับเขียว เลือกคนหนึ่งก็ไม่ดีเก็บไว้ทั้งสองคนดีกว่านะครับเพื่อนยิ่งหายากๆอยู่ช่วงนี้อะไรนะครับปล่อยให้แดงกับเขียวต่อยกันไปเลยใครชนะก็อยู่กับคนนั้นอันนี้น่าจะ hardcore ไปหน่อยนะฮะดังนั้นเราเรียนมาแล้วเมื่อกี้ใช่ไหมหลักการของมันคืออะไรก็ต้องเริ่มต้นด้วยเมตตาแล้วก็แบ่งปันแล้วก็พูดคุยใช่ไหมครับแล้วก็ทำตัวให้ดีใช่ไหมครับฉะนั้นเนี่ยเราก็อาจจะบอกได้ว่าก็เอาหลักสารณียธรรมไปแนะนำดำบอกเฮ้ยดำมันมีแบบนี้นะ6ข้อดำลองไปคุยกับแดงกับเขียวไหมอะไรเงี้ยลองแบบปรับร่วมกันไหมอะไรเงี้ย ชีวิตของดำในซอยของดำนะครับที่มีแดงกับเขียวอยู่ด้วยก็จะมีความสุขขึ้นมาทันทีก็อาจจะลดลงไปได้อาจจะเริ่มที่การเมตตาต่อกันแล้วก็พูดคุยกันบ่อยๆก็ได้นะครับอย่างนี้เป็นต้นเนาะมากไปกว่านั้นครับมันจบแค่6ข้อนี้คงไม่ใช่พระพุทธเจ้าครับฉันตัดไปเยอะเหลือเกินนะฮะนอกจากนั้นยังมีสังคหวัตถุ4ครับบางครั้งนะครับเราอยากจะผูกไมตรีกับเพื่อนใหม่ อยากจะให้เพื่อนรักเราเห็นความสำคัญเรานะครับรวมไปถึงการสร้างความรักให้กับประเทศเพื่อนบ้านด้วยนะถ้าเกิดในระดับประเทศนะครับเราควรทำยังไงนะครับสังคหวัตถุ4ได้แก่นะครับอันที่1เลยนะฮะทำไม่ยากง่ายกว่าเมื่อกี้อีก1คือการให้ครับ รู้จักให้บ้างนะครับมีคำโบราณของคุณปู่คุณย่าเคยเล่าให้เราฟังใช่ไหมครับว่ายิ่งให้เหมือนยิ่งได้ คำถามคือยิ่งให้ทำไมจะเหมือนยิ่งได้ครับเหตุผลง่ายๆครับก็คือว่า พอเราให้เขาไปใช่ไหมครับเขาก็จะรู้สึกซาบซึ้งในการให้ของเราแล้วเขาก็จะรู้สึกให้เรากลับคืนหรือว่าทำดีกับเราอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับฉะนั้นเนี่ยอาจจะให้ไปแล้วครับเราเสียของไปแต่เราได้น้ำใจกลับคืนมาอย่างนี้เป็นต้นนะครับอันที่สองครับบ่อยครั้งนะครับ รักกันมาดีๆพูดจาผิดหูกันนิดเดียวทะเลาะกันแล้วฉะนั้นนะครับนอกจากการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันแล้วเนี่ยคำพูดเนี่ยนะครับก็อาจจะต้องรักษาน้ำใจกันด้วยนะครับก็คือมีปิยวาจานั่นเองนะครับอันที่3นะครับพูดอย่างเดียวไม่พอต้องทำด้วยครับประพฤติให้เขาเห็นนะครับว่าเราเนี่ยทำตัวเป็นประโยชน์นะเราเป็นเพื่อนกันเราสร้างแต่ประโยชน์ให้เราไม่เอาความเดือดร้อนมาให้อย่างนี้เป็นต้นนะครับดังนั้นเนี่ยก็อาจจะประพฤติตนให้เป็นประโยชน์แก่ผู้อื่นด้วยสุดท้ายครับวางตัวให้เหมาะสมครับความเหมาะสมนี่พูดยากมากแต่ก็คือวางตัวให้ไม่ไปเดือดร้อนคนอื่นเขานะครับหรือที่เรียกว่าสมานัตตานั่นเองนะครับฉะนั้น4ข้อนี้ง่ายจะตายนะครับก็มีทานเนาะการให้ปิยวาจาคือการพูดให้เขารู้สึกดีนะครับพูดแบบอย่าไปว่าเขามากอ่ะอย่าไปพูดทำลายน้ำใจเขานะครับอัตถจริยาก็คือประพฤติตนให้เป็นประโยชน์นะครับและสุดท้ายก็คือสมานัตตาคือวางตัวให้เหมาะสมนั่นเองนะครับอันนั้นเนี่ย4ข้อนี้ง่ายเป็นเท่าไหร่ละ10ข้อแล้วเนาะยากไหมไม่ยากเลยนะครับจำง่ายทำก็ง่ายช่วยพิจารณาหน่อยนะครับ ข่าวจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์นะครับนะครับมีข่าววันที่ 29 กรกฎาคม พ.ศ. 2561 ครับ พม่าน้ำท่วมหนักมากสังเวยไปแล้ว10 ศพไร้ที่อยู่อยู่ 54,000 คนโอ้สภาพน่าสงสารมากเนาะน้ำท่วมนะครับลองนึกภาพน้ำท่วมนะครับเราจะเสียอะไรบ้างเนาะข้าวก็หายากไปไหนก็ไม่ได้นะครับจากแหล่งข่าวดังกล่าวถามเลยสิครับเราเป็นคนไทยอยู่ในประเทศเพื่อนบ้านติดกับพม่าเลยนะครับเราควรแสดงออกยังไงฮะกดไลค์ อันนี้ไม่ใช่แล้วใจเย็นๆนะอย่าเพิ่งกดไลค์เราทำได้ดีกว่านั้นกดห่วงใยอันนี้ยิ่งไปกันใหญ่เลยนะครับออกมาจากการกดไลค์กดห่วงใยก่อนเนาะอะไรอีกครับบริจาคตังค์เริ่มดูดีเริ่มดูดีบริจาคตังค์ช่วยเหลือเขาเท่าที่เราทำได้ใช่ไหมส่งของไปช่วย มีอะไรอีกครับวางตัวเป็นกลางให้กำลังใจเขาทำได้เยอะแยะเลยฮะตั้งแต่สังคหวัตถุ4ใช่ไหมครับตั้งแต่เรื่องของการให้บริจาคบ้างเล็กน้อยนะครับพูดจาให้กำลังใจอาจจะเป็นคลิปออกไปนะครับให้แบบชาวพม่าที่ฟังอยู่รู้สึกสบายใจก็ได้นะครับหรืออาจจะเป็นอัตถจริยธรรมตัวให้มีประโยชน์ครับเช่นไปช่วยเขาแพ็คของ ช่วยเขาแพ็คของส่งไปช่วยน้ำท่วมที่พม่าก็ได้นะหรือว่าสมานตาก็คือเรื่องของการ วางตนนะครับให้เหมาะสมกับบทบาทนะครับก็ไม่ไปทำร้ายจิตใจเขาหรือไม่ไปอะไรอย่างนี้นั่นเองนะครับก็เป็นการวางตัวตามหลักของสมานตตานะครับหมดหรือยังยังมีอะไรอีกครับสารานิยธรรม6นะครับเมตตาครับก็คือกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมนะครับยังอีกครับมีอะไรอีกครับสาธารณโภคีบริจาคคล้ายๆกับทานใช่ไหมแล้วก็ยังมีอะไรอีกครับมากมายเลยใช่ไหมครับอันนั้นเนี่ยโหเราทำได้ตั้งเยอะนะครับครูเชื่อว่าการเป็นเพื่อนที่ดีเรารู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วแค่เราต้องทำนะครับอันนั้นจากวันนี้เราเห็นได้ไงครับเราเห็นได้ว่าการเป็นเพื่อนกันการจะเป็นที่รักกับใครสักคนหนึ่งนะครับต้องประพฤติดีต่อเขาเนาะต้องมีน้ำใจต่อเขาบ้างแล้วก็พยายามอย่าทำพฤติกรรมอะไรก็ตามที่ทำให้เขาไม่สบายใจหรือเป็นร้ายนะครับจะตักจะเตือนกันอย่างไรก็ทำด้วยความเมตตานั่นเองนะครับทั้งหมดทั้งมวลคือหลักธรรมที่สำคัญในการสร้างความเป็นเพื่อนบ้านที่ดีนะครับโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับสำหรับวันนี้คิดว่าคงเข้าใจเป็นดีแล้วอย่าลืมปฏิบัติด้วยนะครับสวัสดีครับ